สวัสดีครับ ผมพงษ์ธร ถาวรธนากุล พบกันอีกครั้งนะครับกับการลงทุนกับบลจ. Lief Capital แน่นอนว่าในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยก็ต้องบอกว่าหุ้นสหรัฐเนี่ยเป็นที่น่าสนใจมากๆนะครับมีการปรับตัวขึ้นมาทำให้เพื่อนๆหลายคนเนี่ยสามารถสร้างความมั่งคั่งทั้งในระยะสั้นและก็ระยะยาวได้ แต่อย่างที่ทราบนะครับว่าบลจ. Lief Capital เนี่ยเราอยู่ในฐานะผู้จัดการกองทุนผู้บริหารเงินลงทุนให้กับลูกค้าเนี่ยเติบโตได้เข้าสู่เป้าหมายนะครับเราก็ไม่ลดละความพยายามที่จะสร้างผลตอบแทนและก็หาเครื่องมือดีๆมาบริหารจัดการมาคัดเลือกหลักทรัพย์มาคัดเลือกบริษัทที่น่าสนใจลงทุนนะครับก่อนหน้านี้เรามีนโยบายการลงทุนที่เป็น Lief Selective Fund ไปแล้วนะครับก็คือการเลือกลงทุนในหลักทรัพย์ในหุ้นไทย 10 กับ 25 ตัวที่ผ่านมาสามารถสร้างผลตอบแทนที่เอาชนะตลาดได้ค่อนข้างอย่างสม่ำเสมอนะครับแต่ว่าวันนี้ผมมีข่าวที่น่าตื่นเต้นก็คือเราถึงเวลาแล้วที่จะไปลงทุนในหุ้น US นะครับโดยใช้นโยบายที่มีประสิทธิภาพคล้ายเดิมก็คือ US Selective นะครับวันนี้ผมอยู่กับคุณธานินทร์แซมมณีสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ
นะฮะก็มาจาก Deepscope นะครับ
ใช่แล้วครับ
partner ที่ร่วมทำกันมาในกองที่เป็น Selective Fund ในการเลือกหุ้นรายตัวนะครับวันนี้มาคุยกันเรื่องอะไรครับคุณบิ๊ก
ครับผมมาคุยกันถึงเรื่องกองทุนใหม่
กองทุนใหม่
ที่เรา กำลังจะออกด้วยกัน
กำลังจะออกด้วยกันนะครับ
แล้วก็
ครับ
มีเรื่องของการนำเรื่องของ AI มาผสมกับประสบการณ์ของผู้จัดการกองทุนด้วยนะครับ
ก็ต้องบอกว่าปัจจุบันนี้เรื่องของนวัตกรรมก็เข้ามามีบทบาทในการเรียกว่า disrupt ทุกวงการนะครับตั้งแต่วงการแบบที่เป็นงาน
อืม
repeatable work นะฮะหรือว่างานที่แบบใช้ในการประมวลข้อมูลจำนวนมากนะครับแล้วก็ไม่พ้นเนาะของนักวิเคราะห์
อืม
Fund Manager แล้วก็อาชีพในสายการลงทุนที่ต้องยุ่งกับข้อมูลจำนวนมากนะครับ AI อัลกอริทึมก็จะเข้ามาช่วยให้การลงทุนการคัดเลือกการคัดกรองเนี่ยของเรามีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับคำถามต่อไปก็คือว่าแล้วคุณบิ๊กเนี่ยประสบการณ์ทำงานเนี่ยสอดคล้องกับสิ่งนี้มาตลอดเลยไหมฮะ
ครับผมก็ทางเราเนาะผมธานินทร์แสมมณีนะบิ๊กนะครับก็เป็นกรรมการผู้จัดการของบริษัทหลักทรัพย์ที่ปรึกษาการลงทุน Deepscope
ครับ
นะครับซึ่งโดยหลักแล้วเนี่ยบริษัทหลักทรัพย์ที่ปรึกษาของเราเนี่ยก็เอา AI นะครับเอา Machine Learning เนี่ยมาช่วยในการเพิ่มพูนผลตอบแทน
อืม
นะครับให้กับนักลงทุนหลายๆรูปแบบนะครับไม่ว่าจะเป็นองค์กรนะตัวบุคคลนะครับหรือว่าจะเป็นให้คำแนะนำ
อืม อืม อืม
หรือช่วยในการคัดกรองการลงทุนด้วยนะครับซึ่งประสบการณ์เราที่มีอยู่เนี้ยก็ประมาณ 8-9 ปีมาแล้วนะครับ
แน่นอนนะครับ Lief Capital เราก็เน้นที่การจัดการการคัดเลือกหลักทรัพย์การลงทุนในหุ้นการบริหารพอร์ตนะครับแต่ทาง Deepscope เนี่ยมีความชำนาญตรงไหนเดี๋ยวลองเล่าให้ฟังสั้นๆได้ไหมฮะ
ครับผมทางทีมงาน Deepscope นะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็น Engineer นะครับเป็น AI Engineer
อืมอืม
ทำ Research วิจัยเกี่ยวกับเรื่องของอัลกอริทึม ที่เอามาใช้ในการคัดเลือกหลักทรัพย์นะครับจริงๆก็หลักทรัพย์ไม่ว่าจะเป็นหุ้นกองทุนอะไรพวกนี้อาจจะมีวิธีการคัดเลือกต่างกันนะครับแต่ว่าโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเราจะเริ่มจากการวิเคราะห์
อืม
Fundamental
อืม
นะครับดูปัจจัยพื้นฐานนะครับของบริษัทเนี่ยว่า ดีหรือไม่ดียังไง
เขาบอกว่าตัว AI พวก Machine Learning เนี้ยส่วนใหญ่จะมีเรื่องของคำ hallucination เนอะคือแบบว่าไปรวบรวมข้อมูลประเมินมาแต่จริงๆแล้วมันไม่ได้สอดคล้องกับเรื่องของความเป็นจริง
ครับผม
หรือว่าหลักการที่ควรจะเป็นอันนี้คุณบิ๊กมีความเห็นว่าไงฮะ
ครับผม โดยส่วนใหญ่เนี่ยไอ้เรื่องของ hallucination ใน AI เนี่ย มันมักจะมาตามกระแสของ LLM เนาะไอ้ตัว
อืม
large language model
generative พวกนั้น
มันจะคนละมุมกันคนละมุมกันมุมของ
อ่า
large language model เนี่ยไอ้พวก ChatGPT ที่เราใช้อยู่เนี่ยมันจะเป็นลักษณะของการ เรียนรู้นะผสมกับคิดเอง
อ่า
แต่ส่วนของเรื่องของการลงทุน
อืม
เราจะมีกรอบให้มันครับเราจะมีกรอบให้ชัดเจนว่ามันมี
อืม
field อะไรในแง่ของงบการเงินให้มันเลือกได้บ้าง
อืม ครับ อืม
แต่มันจะมาเป็นคนเลือกอีกทีหนึ่งว่า field ไหนสำคัญที่สุดสำหรับเศรษฐกิจช่วงนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยไอการ hallucinate หลุดออกไปเลยเนี่ยมันเกิดขึ้นค่อนข้างยากแทบจะเป็นไปไม่ได้
คุณบิ๊กมีชื่อเรียกไหมว่าไอ้เทคโนโลยีหรือว่าการที่ทาง Deepscope ใช้เนี่ยมีชื่อเรียกไหมฮะ
ครับผมอ่ะมันคือgenetic algorithm นี่แหละ
ทำไมต้องใช้ชื่อนี้ฮะมันทำงานยังไงฮะ
จริงๆมันเป็นอัลกอริทึมที่ใครๆก็ไปหาอ่านได้นะ
อืม
เขาเรียกว่ามันเป็นหลักการมากกว่า ในการที่จะพัฒนาตัว AI Machine Learning เนี่ยให้มันอยู่รอด
อืม
ได้ในทุกสภาวะการ
อ่า
มันมาจากหลักการของคุณชาลส์ดาร์วินนี่แหละ
อ่า
โดยทั่วไปว่าไอ้สิ่งมีชีวิตในมุมของเราก็คือบริษัทเนาะหุ้น ที่มันจะได้ผลตอบแทนดี อ่ะขั้นแรกมันต้องทนได้หลาย ๆ มุมก่อน
อืม
นะครับ แล้วก็เราเอาหลักการเนี้ยมาใช้กับ programming ก็จะเช็คเหมือนกันว่าเฮ้ยมันมี บริษัทที่มันจะอยู่รอดได้ในช่วงโควิดเนี่ย มันควรจะใช้ค่าอะไร มันควรจะเก่งที่ค่าอะไร
มี คุณสมบัติแบบไหน
ใช่ใช่
มีพารามิเตอร์อะไรที่โดดเด่นแล้วก็ทำให้เขาอยู่รอดได้นะครับเพราะว่าเอาจริงๆแล้วการลงทุนเนี่ยมันก็ควรจะอยู่รอดได้ในทุกสภาวะ
ใช่ ใช่ครับ อืมถูกต้อง
โดยเฉพาะเรื่องแบบวิกฤตเศรษฐกิจหรือว่ามีเรื่องแบบอย่างโควิดเข้ามาหรือว่ามีเรื่องของภาวะน่งภาวะหนี้ที่มันระเบิดตามเกาะในยุโรปอย่างนี้นะฮะ
อืม
สงครามต่างๆเนี่ยมันก็ควรจะรอดพ้นได้เพราะเงินลงทุนของเราก็อยากจะให้เติบโตในระยะยาวนะครับก็เลยเป็นความสอดคล้องที่เรียกว่าไม่ได้บังเอิญซะทีเดียวเป็นการประยุกต์การนำมาใช้ของเทคโนโลยีแล้วก็การลงทุนให้มันสอดคล้องกันนะครับแต่ว่าผมต้องเสริมนิดนึงว่าเดี๋ยวเพื่อนๆที่ฟังอยู่อาจจะเฮ้ยมันคิดมาจากว่าโปรแกรมอย่างเดียวมันจะไว้ใจได้หรือเปล่านะครับก็ต้องบอกว่านโยบาย
ครับผม
US Selective หรือแม้กระทั่งว่าสิ่งที่เราทำงานด้วยกันมาตลอดเนี่ยก็เป็นเรื่องที่พยายามจะเอาความรู้
อืม
know how knowledge ของทางฝั่ง investment ทางฝั่งผู้จัดการกองทุนนะครับที่ผมเองอยู่ในหนึ่งในทีมด้วยนะครับที่จะคอย
อืม
ให้คำแนะนำรวมถึงให้ input ต่างๆเพื่อประกอบขึ้นมาเป็น guideline ที่คุณบิ๊กพูดถึงเมื่อสักครู่ในการที่จะหาคุณสมบัติหาพารามิเตอร์ที่บริษัทไหนจะเก่งจะอยู่รอดได้พอพูดถึงอดีตพอพูดถึงตัวเลขการวิเคราะห์เนี่ยผมก็ต้องถามว่าแล้วโมเดลของ
อืม
Genetic Algorithm ที่เอามาเลือกหุ้นให้กับการลงทุนตรงนี้เนี่ยใช้เวลานานแค่ไหนฮะหรือว่าเป็น10ปี20ปีเลยไหมหรือยังไงฮะ
อืม เวลาเอา Data เข้ามาใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
โดยตัว Data ที่เอาเข้ามาเนี่ยโดยส่วนใหญ่เนี่ยเวลาเรา
อืม
test เราจะ test ด้วยว่าไอการที่จะเอา Data ใส่เข้ามาในโมเดล
อืม
ใน AI เนี่ย มันนานแค่ไหน
อืม
นะครับจากล่าสุดที่เรา test กันมาเนี่ยอยู่ที่ประมาณ8 quarter
8 quarter
หรือว่า 2 ปี
2ปี
ทำไมถึงเป็น8 quarter ใช่ไหมครับ เพราะว่า สิ่งหนึ่งที่บางทีเราอาจจะคิดเนาะหลาย ๆ คนเวลาลงทุน
อืม
ไปดูผลย้อนหลังเลย NASDAQ เอย
10ปี15 ปีอา
อะไรพวกเนี้ยจริง ๆ ในมุมของ Data เราเรียกว่ามันเริ่มไม่ significant มันเริ่ม irrelevant มันเริ่มห่างออกจากโลก
อืม อืม
โลกตอนนั้นกับโลกตอนนี้มันห่างกันเยอะเกินไป
อืม
นะเพราะฉะนั้นเนี่ย predict ไปก็อาจจะเป็นคนละโลกกันอยู่ดี
ครับ
นะครับ stat ล่าสุดก็เลยอยู่ที่ประมาณ 2 ปีนะครับ
แต่ว่าก็มี test ใช่ไหม3ปี2ปีครึ่ง1ปีอะไรเงี้ยแต่ปรากฏออกมาว่าประมาณ2ปีคือกำลังดี
มี ใช่ครับก็ทำ optimize กันออกมาก็เห็นว่า 2 ปีเนี่ยดีที่สุดนะครับ
อา ลง detail ว่าไอ้ตัว Genetic algorithm เนี่ยเวลาได้ข้อมูลมา8 quarter 2ปีเนี่ยเขาทำอะไรครับ
อืม
โมเดลตัวนี้ทำอะไรครับ
ดีครับดีครับก็ พยายามให้เข้าใจง่ายนะครับ จริงๆก็คือมันเลือกสิ่งแรกที่มันเลือกนะครับ มันเลือก factor หรือว่าเลือกพารามิเตอร์เราเรียกว่าค่าทางการเงินทั้งหลายนั่นแหละไอ้พวก
อืม ก็คือพวก financial ratio
อัตราส่วน
ถ้าเข้าใจง่าย ROE ROA
ROE ROA PE Price to Sale
margin ต่างๆใน level ต่างๆครับ
ทั่วๆไปเลย มันจะทำการเลือกนะครับ โดยเริ่มต้นเนี่ยจะมีตั้งไว้ก่อนประมาณ 40 ค่าเลยจริงๆต้องบอกว่า
อืม
40 ค่าเนี่ยมนุษย์ก็ไม่ไหวละไม่ไหวละ
อืม
แต่พอเรามีอัลกอริทึมมาเลือกย่อยลงมาเรื่อยๆ
อืม
ให้เหลือแค่ไม่กี่ค่า
อืม
ที่มัน significant คือคำว่า significant คือ บริษัทที่มีค่าพวกนี้มันจะขึ้นได้ดี
อืม
performance เขาดี
อืม
ในช่วงเศรษฐกิจช่วงนั้นก็จะเหลือไม่กี่ค่า
ครับ
แล้วเอาค่าเหล่านี้มากรองหุ้นอีกทีหนึ่งมากรองบริษัทในตลาดอีกทีหนึ่งได้ออกมาเป็น
อืม
portfolio แล้วค่อยเอา portfolio ไปลงทุนนะครับ
อืม คำว่าอยู่รอดนี่หมายความว่าเราได้ชุดหุ้นแรกออกมา
อืม
หน้าตาหนึ่งแล้วก็คือใช้ชุดนั้นเลยไหมครับหรือว่าเอาไปเทียบกับอะไรยังไงให้เขามีความอยู่รอดเกิดขึ้น
ครับผม อา ถูกต้องครับ มันเวลาหาพารามิเตอร์นะครับมันจะได้หลายชุดมาก
อืม
เป็นเรียกว่าเป็นล้านๆชุด แล้วก็พอได้พารามิเตอร์แล้วเอาไปเลือกหุ้นใช่ไหมได้ portfolio มาเอามาดวลกัน
อืม
คำว่าอยู่รอดก็คือเหมือนเอามาดวลกันใครแพ้ก็หลุดไปเอาชุดใหม่เข้ามาดวล
สมมติชุด A เลือก
ครับผม
Net Profit Margin เลือก
อา
DE เลือก ROA มาแล้วก็เอาอีกชุดหนึ่งที่แบบอาจจะเลือก
อา ครับผม อีกแบบหนึ่ง
สลับกันหรือว่าค่าไม่เท่ากันแล้วลองมา test กันดูว่าโมเดลไหนคืออยู่รอด
ใครเก่งกว่าพอคนเก่งกว่าเนี่ยก็จะกลายไปเป็นเราเรียกว่าไปเป็นแม่ไปเป็นพ่อแม่ในรุ่นต่อไป
แล้ว อืม อืม
แล้วไอ้คำว่ารุ่นต่อไปเนี่ยพอเอาพ่อกับแม่2วิธีนะวิธีการคัดหุ้นแบบ A กับแบบ B มาผนวกกันจะออกมาเป็นลูกได้อีกหลายล้านแบบ
อืม อา
แต่ลูกก็จะเก่งกว่ารุ่นที่แล้ว
อา
มันก็ทำแบบนี้แล้วก็เอาลูกมาสู้กันอีกทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ
ไอ้การคำนวณแบบนี้ปกติคนทั่วๆไปเขาทำกันได้ไหมครับ
ทำได้ด้วยมือนะแต่ว่าอาจจะท้อไปก่อน
กว่าจะได้ผลคืออีก8ปีข้างหน้าอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ๆคือข้อมูลมันเยอะ
แล้วที่ผ่านมาเนี่ยที่ว่ามากระบวนการทั้งหมด Genetic Algorithm 2ปี ผล Back Test
อา
รวมถึง Forward Test เป็นไงบ้างครับ
ครับผม ผล Backtest ก็จะดูดีใช้ได้เลยนะครับอยู่ที่ประมาณ
อืม
31% กว่าๆนะต่อปี
ต่อปี ในระยะเวลาเท่าไหร่ฮะ
ในเวลา 5 ปีครับ 5 ปี
ครับผม
แต่เรามาดูนะ ต้องมาดูเป็นราย quarter อีกทีหนึ่งมันเป็นไปได้แหละ
ครับ
บาง quarter อาจจะมีขึ้นเยอะ บาง quarter อาจจะมีย่อลงบ้างนะครับ แต่เป้าหมายเนี่ยยังไงก็ต้องพยายามให้ชนะกับตัว NASDAQ TRI นะครับ
ครับผม
ให้ตัวดัชนี
ตัว US Selective เนี่ยเลือกหุ้นจาก Universe ประมาณไหนครับขอบประมาณไหน40,000ตัวเลยไหมทั่วโลกหรือว่า
อืม
7-8,000 ตัวหรือว่าเท่าไหร่ฮะ
ไม่ขนาดนั้นครับ อยู่ที่ประมาณ 3,600 กว่าตัวนะครับ
อืม
หลักๆเลยก็คือตัว NASDAQ
อืม
ตัว NASDAQ ไอ้กลุ่ม NASDAQ ทั้งหลาย
ครับ
นะครับ แต่ว่ามีการมาฟิลเตอร์ก่อนด้วยนะ เพราะว่าถ้าเอา 3,600 ตัวเลยเนี่ยของเราเป็นแบบ bottom up ใช่ไหม เอามาเข้า CPU นี้คงไม่ไหวแน่นอน
ครับ
ฟิลเตอร์แต่ก็ไม่ได้ฟิลเตอร์ด้วยการไปใช้มือมนุษย์ไปฟิลเตอร์นะ ฟิลเตอร์ด้วย liquidity ทั่วไปนี่แหละ ที่เพื่อนๆก็ต้องฟิลเตอร์กันเหมือนกัน
อืม อืม
บางตัวที่มันเล็กเกินไป
ที่แบบไม่คนไม่เล่นกันแล้วหรือกำลังจะ
อ่า
delist เนี่ยก็ไม่ต้องเอามาคิดให้เมื่อยตุ้มครับ
ใช่หรือว่าซื้อไปก็มีความเสี่ยงที่จะได้ราคาไม่ดีตั้งแต่ซื้อแล้ว
อืม
ก็ไม่เอา
ครับผมสภาพคล่องมันไม่ได้ซื้อเข้าไปก็กระชากเปล่าๆไอตัวที่เป็น
นะครับ อา
back test เนี่ยก็คือประมาณ5ปี
5ปีครับ
ตกปีแล้วประมาณ 32% นิดๆ 30% นิดๆนะครับแล้วเทียบกับตัว
3 31% นิดๆครับผม
benchmark ที่เป็น NASDAQ นี่คือประมาณเท่าไหร่ฮะ
อา ประมาณ10 11 11 12% ตัว NASDAQ
11 12% ก็เรียกได้ว่าชนะเกือบ3เท่า
อาใช่ครับ
แต่ว่าในวันที่มันตลาดมันมีการปรับตัวลงก็ถือว่าผันผวนกว่าดัชนีด้วยไหมฮะ
อืม ถูกต้องครับโดยธรรมชาติเนี่ย ไม่ว่าเราจะลงทุนเองหรือว่ากองทุนลงทุนให้เรา ถ้าเขาไม่ได้ซื้อทั้งตลาดเลยซึ่งมันเป็นไปได้ยากนะ
อืม อืม
ยังไงจำนวนหุ้นน่ะมันน้อยกว่าการเฉลี่ย
ครับ
ก็จะมีความผันผวนมากกว่าแต่ถ้าเราไปดู stat เราเนี่ยไอ้ความผันผวนพวกเนี้ยเราก็พยายามยันไว้ให้เราผันผวนน้อยกว่าตลาดให้ได้เช่นกัน
อืมอืม
อานะครับ
โอเคแล้วพูดถึง forward test เมื่อสักครู่เป็นไงบ้างฮะตั้ง
ครับผม
แต่ไหนเอ่ยตั้งแต่ไหนเอ่ย
forward test เนี่ย ตั้งแต่งบ quarter 3ครับปีที่แล้วไตรมาส3 November
ก็ออกประมาณเดือน11
พฤศจิกา
ครับ
ปีที่แล้วจนถึงตอนนี้ 37.4%
37.4 ในช่วงเวลาประมาณ11เดือนที่ผ่านมา
10 10กว่าเดือนใช่ครับใช่ครับ
แล้ว benchmark เท่าไหร่นะฮะ
Benchmark เนี่ยน่าจะอยู่ที่ประมาณ20กว่าเปอร์เซ็นต์
อ๋อก็คือมีส่วนต่างที่ค่อนข้างเยอะเหมือนกัน
20กว่าเปอร์เซ็นต์ เยอะแต่จริงๆต้องบอกว่า ตลาดอเมริกาเนาะอเมริกาไอ้ช่วงที่ผ่านมาก็ขึ้นเยอะนะแต่เราเป้าหมายเราคือขึ้นถ้าเขาขึ้นเราต้องขึ้นให้เยอะกว่า
อืม อืม
ถ้าเขาลง เราดันยันไว้อย่าให้ลงมากกว่า
อาครับผมตัวนี้มันเป็นการถือหุ้นชุดเดียวยาวๆเลยไหมครับไอ้ตัวที่เรา
นะครับ อืม
test กันมาเนี่ย
อาข้างในนะครับก็จะเป็นลักษณะของ quarterly ไตรมาส
อา เพราะว่าเราพยายามจะประมวลผลความเหมาะสมในการลงทุนจากงบการเงินที่ประมวลที่ประกาศออกมาเพราะฉะนั้นมันก็ถ้ามีตัวที่ดีอยู่ต่อก็อยู่ต่อไปได้แต่ถ้าตัวไหนเริ่มดูทรงอาจจะแบบเต็มมูลค่าหรือว่ามูลค่ามีการเปลี่ยนแปลงทางเชิงพื้นฐานเนี่ยก็อาจจะมีการหลุดออกไปบ้าง
นะครับ อืม ถูกต้องถูกต้อง ใช่ครับ อาจจะมีตัวอื่นที่ดีกว่าก็ได้
ที่ผ่านมานี่ซ้ำเดิมสักกี่เปอร์เซ็นต์ครับในแต่ละไตรมาส
ครับผม ซ้ำเดิมเรียกว่าประมาณ 40% 30% ซ้ำเดิมอาจจะน้อยกว่าเปลี่ยนน้อยกว่าเปลี่ยนเพราะว่าโดยธรรมดาเนี่ยตัวอัลกอริทึมที่เราดูในเชิงสถิตินะครับเวลาหุ้นต้องบอกว่าสถิติทั่วไปแหละบริษัททั่วๆไปเนี่ยเวลาบริษัทอยู่ในช่วง
อืม ครับ
growth ดีๆเนี่ย 3 quarter ได้ก็เก่งแล้ว
อืม
ไอตัวอัลกอริทึมเราก็เหมือนกันมองว่าตัวไหน growth ดีๆเนี่ยอยู่ได้3 quarter ก็เก่งแล้ว ถ้ามากกว่านั้นก็ยิ่งเก่งเข้าไปอีก
อืม ครับ
แต่ต้องสมมุติว่าไปได้2 quarter มีคนเก่งกว่าเข้ามา ก็อาจจะสลับดีกว่า
อืม
นะครับก็จะเป็น
โอเค นะครับอันนี้ก็เป็นส่วนของเครื่องมือในการที่จะคัดกรองนะครับให้ได้หุ้นจากพารามิเตอร์ในเรื่องของงบการเงินมาเป็นกลุ่มการลงทุนที่น่าสนใจนะครับแต่ว่าในส่วนต่อไปเนี่ยผมจะไปคุยกับทางผู้จัดการกองทุนของบลจ. Lief Capital นะครับว่าเราสร้างขึ้นมาเป็นกองทุน US Selective เพื่อให้เพื่อนๆพี่น้องเนี่ยสามารถลงทุนในหุ้นรายตัวต่างประเทศค้นหา 15 นางฟ้าตัวต่อไปเนี่ยได้ยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวเจอกับคุณอดิศรครับวันนี้ลาไปก่อนกับคุณธนินนะครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
โอเค เราได้รู้กันไปแล้วนะครับว่านวัตกรรมมาช่วยในเรื่องการลงทุนให้เราสามารถคัดเลือกคัดกรองให้ได้หุ้นที่ดีเหมาะสมง่ายขึ้นได้ยังไงนะครับเดี๋ยวช่วงนี้มาคุยกับคุณเป้งอดิศรนะครับผู้จัดการกองทุนของบลจ. Lief Capital ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
คุณเป้งสบายดีไหมครับ
สบายดีสบายดีช่วงนี้
ช่วงที่ผ่านมาผลตอบแทนก็ถือว่าค่อยๆฟื้นขึ้นมาได้นะ
เออเราค่อยสบายใจหน่อยนะพี่
แต่เรายังสามารถที่จะทำให้ดีกว่านี้ขึ้นได้นะครับโดยการที่จะทำงานร่วมกับทางบลป. Deepscope ให้ได้มาซึ่งโมเดลในการคัดเลือกหุ้นช่วยเราหาหุ้นที่ใช่หานางฟ้า15ตัวต่อไปนะครับมันทำงานไงคุณเป้งเล่าให้ฟังหน่อย
อืม ก็โมเดลของ US Selective เนี่ยเราก็จะลงทุนในหุ้น 15 ตัวใน US ซึ่งเราจะทำงานร่วมกันกับทาง
อืม
Deepscope ก็คือทาง Deepscope เนี่ยเขาจะได้รับ criteria ในการกรองพวกหลักทรัพย์จาก qualitative factor มาละอะไรตัวเลขเรา
จากเราไปเราให้ไปให้ input ไปก่อนนะครับคือจะให้เขาไปคิดเลยเนี่ยเดี๋ยวจะแบบว่าเตลิดแล้วก็จำนวนหุ้นจะเยอะเกินไป
ครับ อืม แล้วรายการงบการเงินมันก็เยอะมากเนาะมันก็ต้องมี scope ลงมาหน่อยครับ
นะครับจริงๆแล้ว ผมคิดว่าเครื่องคิดเลขเรียกสั้นๆว่าเครื่องคิดเลขแล้วกันเนาะนะครับในการช่วยคำนวณเนี่ยผมว่ามีโจทย์อะไรเขาก็คิดให้เราได้แหละ
ครับ อืม
นะครับเพียงแต่ว่าเราต้องดีไซน์ว่าเฮ้ยเราอยากได้การลงทุนที่ระยะกลางถึงยาวหน่อยเน้นการเติบโตในกลุ่มนี้กลุ่มนั้นแล้วก็ดูพารามิเตอร์ไหนเนี่ยเราก็เหมือนเป็น input เป็นวัตถุดิบส่งให้เขาก่อนนะครับแล้วเขาก็ไปประมวลต่อแล้วไงต่อครับ
ครับ ก็หลังจากนั้นเนี่ยสิ่งที่เราจะได้มาก็คือว่า
15ตัว
scoring ของหุ้นที่ผ่านเหมือนอย่างที่คุณธานินว่าเนี่ยแหละก็คือไอ้เครื่องมือของเขาเนี่ยมันจะให้เหมือนกับเป็นการให้ scoring เนาะ
อืม
แล้วหุ้นที่ถูกการกรองออกมาแล้วมี scoring ที่สูงสุดเนี่ยเขาก็จะ list ให้เรานะครับทีนี้หน้าที่ของทีมผมที่จะทำต่อเนี่ยก็คือว่าเราก็จะเอารายชื่อเหล่านั้นเนี่ยมามันก็จะเกิน
อืม
15 นะครับในตอนแรกสมมติ let's say ว่าสมมติ 25 หุ้นอย่างเงี้ยนะครับเราก็จะมาไล่ดูแล้วว่าไอ้บริษัทพวกนี้มันเป็นบริษัทอะไรบ้างนะ
อืม อืม
ครับแล้วการที่โมเดลเลือกมาเนี่ย มันมี fundamental ที่มันสอดคล้องจริงๆไหม คือเราต้องเข้าใจว่าบางทีไอ้หุ้นที่มันทำได้ดีมากขึ้นนะครับ
ครับผม
มันอาจจะทำได้ดีชั่วคราว
อา
อย่างเงี้ยเราก็จะระมัดระวัง ยกตัวอย่างอย่างเช่น
ครับผม
สมมุติมันเป็นธุรกิจที่กำลังอยู่ในช่วงของ research phase เลย ผลิตยา
อืม
นะครับ research อยู่เลย มันอาจจะมีว่ามันถึง milestone บางอันนะครับ แล้วเขาก็ได้รับเงินที่เป็นรายได้จากสัญญา contract develop ยา
อา ครับ
มันก็อาจจะได้ตึ๊กโผล่ขึ้นมา แต่ยา
มีสัญญาณเด้งขึ้นมาหน่อยหนึ่ง
ใช่ รายได้มันอาจจะโดดกำไรมันอาจจะ
อา
shoot ขึ้นมา quarter นั้น
แต่ว่า
แต่ว่ายามันจริงๆ มันยังอีกห่างไกลมากจากการที่ว่ามันจะ
อา
FDA approve ใช้ได้จริงเงี้ย
อา clinical trial อะไรอีกอา
บางทีของพวกนี้ Data อย่างพวกจากงบการเงินเนี่ยมันจะไม่เห็น
อา อา
นะครับ สิ่งที่เราทำก็คือเราอะทำงานละเอียดมากขึ้น ก็คือไปพยายามดูว่า
ครับ
มันดีขึ้นจากอะไร แล้วมันน่าจะ
อืม
sustain ไหม
อืมเรียกได้ว่าปกติอะเราก็ต้องไปติดตามไอ้พวกข้อมูลที่เป็นเชิงตัวเลขเหล่าเนี้ย
นะครับ อืมอืม
จากการอ่านงบดู earnings call หรือว่า
ใช่
ไปget data sheet ใหญ่ๆมาอันนึงแล้วก็มานั่งดูว่าเฮ้ยมันมีการเปลี่ยนแปลงอีท่าไหนนะครับก็เรียกได้ว่าทางเครื่องมือตัวนี้ก็จะช่วยในการกลั่นกรอง
ครับ โอ้ย สุดยอดอืมดีมาก
แล้วก็เลือกมาให้ว่าเฮ้ยตรงเนี้ยมันมีสัญญาณเกิดขึ้นแล้วนะตามโจทย์ที่ผู้จัดการกองทุนมืออาชีพอย่างเราเนี่ย ดีไซน์ไว้
ถูกครับดีมากเลยครับบางทีมันเห็น
นะครับ เอ่อ
การฟื้นตัวของธุรกิจ บางทีมันเป็นธุรกิจที่เรารู้จักอยู่แล้วนะ แล้วมันก็ทำได้ดีอยู่แต่เดิมอย่าง
อืม
Meta Platform อย่างเงี้ยที่ทำ Facebook อย่างเงี้ยมันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่
อืม
Mark Zuckerberg เนี่ยเขาจะอินกับ Metaverse แล้วมันก็จะลงงบ
Metaverse
develop มากเลยหุ้นมันก็ร่วงเลย
กระจุยเลย
เพราะว่าช่วงนั้นมันก็ไอผลประกอบการมันแย่ลงจริง
ครับ อืม
นะครับทีนี้ บางทีอ่ะเราก็ไม่ได้ไปนั่งติดตามตลอด เพราะว่าสมมุติเราไม่ได้ลงทุนให้กับลูกค้าอยู่ตอนนั้นเนี่ยเราก็ไม่ได้ว่าไปตามผลประกอบการของทุกหุ้นถูกไหม
อืม เพราะเราตามตัวอื่นอยู่ด้วย
เราอาจจะตามอย่างอื่นอยู่อย่างเงี้ยแต่ว่าไอ
อา
AI ไอตัว
เครื่องเครื่องมือตอนเนี้ยอา
อัลกอริเครื่องมืออัลกอริทึมอันเนี้ยมันก็กวาดหมด
ครับ
แล้วมันก็สกรีนทั้งหมด
อืม
แล้วมันก็เห็นก่อนเรา
อืม
แล้วมันก็บอกเราว่าเฮ้ย
แล้วก็อยู่ในกรอบที่เราสนใจเสียด้วยนะใช่ไหมมันก็ทำให้เราทำงานเรียกว่ามีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับเราก็ใช้เวลากับสิ่งที่เป็นการ
ใช่ใช่ ครับ
looking forward การมองหาโอกาสที่อยู่ในอนาคตได้มากยิ่งขึ้นนะครับอันนี้มันเป็นจุดหนึ่งเลยที่ผมสามารถบอกเพื่อนๆได้ว่าการลงทุนเนี่ยจากนี้ไปมันจะมีนวัตกรรมเข้ามาช่วยมากขึ้นนะครับบลจอย่าง
อืม
Lief Capital เนี่ยก็สามารถที่จะมีเครื่องมือที่ถ้าเทียบกับสมัยก่อนก็คือเป็นทีม Analyst แบบใหญ่ๆนะครับทีมผู้ช่วยผู้จัดการกองทุนแบบ
ใช่ครับ
30-40 คนเนี่ยตอนนี้ปัจจุบันมันสามารถย่อลงมาให้เหลือแค่การทำงานเพียงแค่ไม่กี่วันไม่กี่ชั่วโมงได้ละนะครับก็เป็นตัวที่ทำให้เราในฐานะผู้จัดการกองทุนเนี่ย
ง่ายขึ้นเยอะมาก
ก็ยังจำเป็นอยู่เราก็ยังจำเป็นที่จะต้องแบบช่วยคัดเลือกในส่วนที่เป็นเชิงคุณภาพและการ
อืม
looking forward ไปข้างหน้าเนี่ยให้หุ้นที่เดิมทีก็มีปัจจัยบวกมาแล้วเริ่มมีสัญญาณที่ดีมาแล้ว
อืมครับ
นะครับที่มันเข้มข้นขึ้นอีกเราก็จะมาเลือกว่าตัวไหนที่ดูทรงแล้วมันอาจจะมีความไม่แน่ใจความไม่แน่นอนเกิดขึ้นก็จะไม่ผ่านเข้ามาและสุดท้ายก็จะเป็นหุ้น15ตัวนะครับที่ดีที่สุดในไตรมาสนั้น
ครับ ใช่ครับ อืม
ในความเห็นทั้งเครื่องมือและความเห็นทั้งผู้จัดการกองทุนของเรา
ครับผม
นะครับก็อันนี้พอเราลง15ตัวแล้วเราเป็นไงฮะมีการขายซื้อๆบ้างไหมหรือว่ายังไงฮะ
ก็เราอาจจะรีวิวมันอีกครั้งเนื่องจากว่าเราเป็นทีมที่เชื่อใน Fundamental เป็นหลัก
อืม
หมายความว่าเราอาจจะไม่ได้มีการซื้อขายบ่อย
ครับ
นะครับเราอาจจะมีการมอนิเตอร์ราคาบ้างแล้วก็เราก็จะมีทีมความเสี่ยงที่เขามีเกณฑ์ cut loss บ้างแหละนะครับอันนี้มันต้องทำอยู่แล้ว
อืม อืม
แต่ว่าไอการที่เราจะไป ขายแล้วก็ซื้อใหม่หรือเปลี่ยนตัวเนี่ยในระหว่าง quarter เมื่อยังไม่มีข้อมูลใหม่เพิ่มเติมเนี่ยเราจะไม่ทำ
ครับผม
นะครับอย่างเร็วสุดเลยคือถ้ามันเกิดวิกฤตเกิดขึ้นเนี่ย
ซึ่งตรง
maybe เราอาจจะถอดนะครับแล้วอย่างเร็วที่สุดที่เราจะมีการเปลี่ยนคือเมื่อมีผลประกอบการที่ออกเพิ่มเติมมากขึ้น
อืมอืม ครับ
นะครับเท่านั้นครับผม
ซึ่งตรงนี้ก็บอกว่าเราก็ยังยึดอยู่บนหลักของการลงทุนระยะยาวอยู่
อืม ใช่ใช่
ซึ่งการที่เราจะ timing market การที่เราจะกะจะ speculative ในบางส่วนเนี่ยการเก็งกำไรในช่วงสั้นเนี่ยอาจจะไม่ใช่ไอเดียที่เรา อยากจะให้มันเป็นไปทางนั้นมากนักสักเท่าไหร่นะครับเราก็คิดว่าการลงทุนเนี่ยก็ควรจะ
อืมอืม
stay invest ไปเรื่อยๆในกลุ่มสินทรัพย์ที่มีพื้นฐานที่ดีแล้วก็สามารถเติบโตได้ในระยะยาวโดยที่สำคัญนะโดยที่เอ้ยถ้านักลงทุนแบบว่าเอ้ยอยู่กับหุ้นเป็น fully invest เป็นลงทุนแบบถือตลอดเลยเนี่ยเดี๋ยวจะเสียวไหมเพราะว่าเฮ้ยหุ้นบางตัวมันจะมีการเปลี่ยนแปลงมีปัจจัยรายตัวที่เข้ามาอาจจะทำให้ราคาผันผวนได้เนี่ยก็ต้องบอกว่าเราก็ใช้ความสามารถของผู้จัดการกองทุนนี่แหละในการที่จะติดตามเฝ้าระวังนะเกิดแบบ cut loss ขึ้นมาเนี่ยมีบางตัวที่แบบเฮ้ยสัญญาณยังไม่เห็นในงบการเงินแต่เราสามารถเห็นได้จากข่าวจากอีเวนท์ที่เกิดขึ้นเนี่ยก็จะทำให้เราสามารถบริหารความเสี่ยงได้ดีมากยิ่งขึ้น
อืม ครับ อืมๆดีกว่าครับผม
นะครับ อันนี้ก็เป็นการลงทุนแบบถือหุ้นเต็ม 100%
อืม
ใช่ไหมครับให้มากที่สุดเท่าที่เป็นไปได้แล้วก็ถือเป็นระยะยาวแล้วก็พิจารณาจากการ
ครับ
rebalance หรือว่าการปรับหน้าหุ้นเนี่ยเป็นรายไตรมาสหลังจากที่งบได้ประกาศออกมาแล้วในแต่ละไตรมาสนะครับเพราะฉะนั้นก็เพื่อนๆอาจจะ
ครับผม
ต้องรู้นิดนึงว่าเงินส่วนนี้ก็จะมีความเสี่ยงความผันผวนค่อนข้างมากนะครับแต่ว่าเพื่อผลตอบแทนที่สูงขึ้นในอนาคตนะครับอันนี้เราลงทุนต่างประเทศเป็นหุ้น
ครับ
US เป็นหลักนะครับเป็นหุ้นรายตัวเลย
หุ้น US รายตัวเลยครับ
นะครับทั้งหมดเลยนะครับ
ทั้งหมดเลยครับ
แล้วสัดส่วนเป็นไงฮะ15ตัวนี้จะมากจะน้อยต่างกันไงไหมฮะ
มันจะเป็นลักษณะถือเท่ากันหมด
ถือเท่ากันหมดเป็น equal weight
ครับผม equal weight ครับ
ซึ่งคุณเป้งชอบอยู่แล้วไอเดียนี้
ผมนิยม equal weight เพราะว่าไม่ว่าเอาจริงๆเนี่ยถามว่าในมุมของผู้จัดการกองทุนเราก็จะมีความแน่ใจมั่นใจมากน้อยแหละเอาจริงๆเอาพูดตรงๆเลยแต่ว่า
ชอบ ครับ
history ของการลงทุนที่ผ่านมาของเราเนี่ยเราพบว่าการที่เรา overweight แล้วมันพลาดเนี่ยมันเสียหาย
มันเสียหาย
เพราะว่าโดยส่วนใหญ่เนี่ยก็คือเวลาที่เรา overweight แล้วเรามีความมั่นใจจัดแต่บางทีเราถือแบบ 2-3 เท่าเมื่อเทียบกันกับขนาดของหุ้นอื่นเนี่ยเกิดมันพลาดขึ้นมาทีนึงมัน
อืม อืม
wipe
อาครับผม
มันกินสัดส่วนเข้าไปในคนอื่น
บางทีมันก็เป็นแบบ psychologist นะที่แบบว่าpsychology
ใช่
ที่แบบว่าบางทีเราก็เชื่อมากเกินไป
อืม
และความเสี่ยงของพอร์ตก็มากเกินไปนะครับมันก็เลยกลายเป็นหลักการที่ว่างั้นเราเลือกหุ้นที่มีประสิทธิภาพมีความเหมาะสมขึ้นมาพอๆกันแล้วก็ถือมันพอๆกันเพื่อให้
อืม ใช่ครับ ถือเท่ากันไปเลยครับ
เกิดการกระจายความเสี่ยงและก็โอกาสเติบโตที่บางทีเราอาจจะมองข้ามไปเฮ้ยตัวนี้เราไม่ชอบมันโตดีนะครับมันจะได้
<chuckles> เออเรานึกว่ามันจะไม่โตดีเท่านั้นใช่ไหม
มัน จะได้ไม่มีฟิลเตอร์อะไรที่มันเป็น
ครับ
bias เข้ามาช่วยตรงนี้เข้ามาทำให้ผลตอบแทนเนี่ยมันเสียดายตรงนั้นไปนะครับแล้วพอไปลงทุนหุ้นต่างประเทศเนี่ยเรามีนโยบายในการป้องกันความเสี่ยงค่าเงินยังไงครับคุณเป้ง
ครับผม มีครับก็คือเราจะใช้นโยบายป้องกันความเสี่ยงเหมือนกับโมเดล Secular แล้วก็เกษียณของเราที่เรา handle อยู่แล้วครับก็คือเราจะทำการ
อืม
hedging ก็ต่อเมื่อพอร์ตลูกค้ามีความเสี่ยงมากๆเท่านั้นคือหลักทรัพย์เนี่ยมันจะเป็นหลักทรัพย์ใน
อา
US หมายความว่าถ้าเกิดว่าเงิน US มีโอกาสที่จะอ่อนค่า let's say ว่าอ่อนค่าก็แปลว่าเขาจะแลกกลับมาเป็นบาทได้น้อย
อา ครับ
ถ้าเรารู้สึกว่าในอนาคตมีโอกาสที่มันจะอ่อนค่าที่สูงเนี่ยเราจะมีการ hedging
อืม
ประมาณ let's say 90% เลยครับของ exposure
อืม ไอ้คำว่ารู้สึกว่าจะอ่อนค่าเนี่ยเรามีตัวเลขชัดๆไหมครับหรือว่าเรามีหลักการยังไงในการคำนวณครับ
มีครับ มีครับ ก็คือหลักการของเราเนี่ยเราจะบอกว่าค่าเฉลี่ยจริงๆของ US ดอลลาร์กับบาทเนี่ยเมื่อช่วง 10-20 ปีที่ผ่านมาเนี่ยเราก็จะมีตัวเลขอยู่ว่ามันจะแกว่งอยู่ใน range ประมาณเท่าไหร่
อืม
นะครับหลังจากนั้นเราก็จะใช้ค่าเฉลี่ยนั้นนะครับแล้วก็อาจจะบวกขึ้นไปบวกลบ1 SD ว่า band ช่วงนี้มันเป็น band ที่
อืม
แบบปกตินะที่มันน่าจะแกว่งอยู่ประมาณนี้แหละถ้าเกิดมันอยู่ในช่วงนั้นน่ะเราจะไม่ทำการ
อืม ครับ
hedging
ครับ
เพราะ hedging มัน costly กับลูกค้านะครับแต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่
ครับ
let's say ว่าดอลลาร์มันแข็งค่าขึ้นไป เกินขึ้นไป 1 SD ขึ้นไป let's say เกินผิดปกติ
อาเกิ นสถิติในอดีตนั่นแหละ อา
พอมันผิดปกติขึ้นไปเนี่ยสมมติฐานของเราก็คือว่าโอเคละไอ้ดอลลาร์ที่แข็งขึ้นไปเยอะๆเนี่ยดีต่อลูกค้าเรานะ
อืม
แต่ว่าณ moment ที่มันสูงขึ้นไปแล้วเนี่ยเดี๋ยวอีกสักพักมันมีแนวโน้มจะอ่อนลงมาแล้วมันก็จะเดือดร้อนลูกค้าเรา
อา ครับ
นะครับเราก็จะทำการ hedging ทันทีครับผม
ครับผมแต่ก็ต้องย้ำนิดนึงว่าเราไม่ได้ตั้งใจจะเก็งกำไรค่าเงินนะอันนั้นไม่ใช่ความตั้งใจของเราเลยแต่ว่าเพื่อบริหารความเสี่ยงให้ลูกค้ามีผลกระทบจากการอัตราแลกเปลี่ยนเนี่ยให้น้อยที่สุดเท่าที่เป็นไปได้
ไม่ใช่ อืม ครับผม
นะครับอันนี้ก็เป็นวิธีการในการที่เราจะเอาเครื่องมือตัวนี้มาดีไซน์มาออกแบบแล้วก็เพิ่มประสิทธิภาพด้วยประสบการณ์ของผู้จัดการกองทุนมืออาชีพนะฮะให้กองนี้ให้นโยบายนี้ให้หุ้นกลุ่มตัวนี้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นไปอีกนะครับเพราะฉะนั้นก็หวังใจว่าเพื่อนๆเนี่ยที่สนใจในการลงทุนหุ้นรายตัวต่างประเทศนะครับจะมีโอกาสได้เข้ามาใช้บริการ
ครับ
Lief Capital US Selective นะครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงนะครับด้วยเครื่องมือที่ดีนะครับแล้วก็นวัตกรรมที่ค่อนข้างล้ำสมัยเนี่ยยังไงก็ตามมีผู้จัดการกองทุนที่เป็นมนุษย์เนี่ยคอยเฝ้าระวังและก็ติดตามสถานะของการลงทุนให้เพื่อนๆอยู่เสมอนะครับฝากด้วยนะครับสำหรับกอง US Selective นะครับวันนี้ลาไปก่อนครับคุณเป้งสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เป็นกองที่น่าสนใจมากๆเลยนะคะสำหรับพี่ๆที่สนใจอยากจะเข้าลงทุน Lief US Selective นะคะ สามารถดูข้อมูลเพิ่มเติมและพูดคุยรายละเอียดกับเราได้ที่ลิงก์ข้างล่างนี้ได้เลยค่ะ